สวัสดีค่ะซาร่าเยอรมันมาอีกแล้วนะ เนาะวันนี้เราจะมาทำอะไรกินกันดีเอ่ยนะตอนนี้ที่เยอรมันเนี่ยอากาศดีดีนะคะเนาะแล้วก็ซาร่าก็ดีใจด้วยที่ตัวเองอ่ะ ไปฉีดยามาแล้วนะแล้วก็แบบโอ้ คือดีมากๆเลยดูสิเพื่อนๆดูตัวไอ้เนี่ยเดี๋ยวให้ดู แมงทับแมงทับไปไหนแล้วล่ะคุณแมงทับบินไปไหนละ อ้าวจะตก นี่ แมงทับนะคะอยู่ที่นี่มา3 อาทิตย์ละ วนเวียนอยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้ไปปล่อยต้นไม้ ห้วย ไหวนี้แหละ เนาะ นะคะ วันนี้ซาร่าอยากกินไอ้นี่นะคะ อยากกิน นี่แล้วก็วันนี้นะ พอดีเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยนะซาร่าทำ ของแช่แข็งเอาไว้นะคะแล้วมันหมดวันนี้ก็เลย คือวันก่อนได้ไปซื้อของที่ครบแลนด์นะคะวันก่อนไปซื้อของที่ครบแลนด์เราได้เลือดหมูมาใช่ไหมคะตอนนี้ซาร่าก็โอ้ยอยากกินมานานแล้ว นะคะแล้วก็พอดีได้จังหวะเลือดหมูมานะคะมาเรามาดูว่าทำอะไรกันเนาะ เอาละค่ะนี่ได้เลือดหมูมานะ คะ นี่เห็นไหมเอ่ยเลือดหมูนะคะเราจะมาทำก๋วยจั๊บกันค่ะนี่อันนี้หมูกรอบนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น กระเพาะนะแล้วก็ใส่ หนังหมูแล้วก็ เต้าหู้นะซาร่าจะเอาเต้าหู้นี้นะเต้าหู้กลมๆก็มีนะอยากเปลี่ยนค่ะอยากเปลี่ยนเนาะแล้วก็ เดี๋ยวเราก็มาทำเลยเพราะว่าเรามีของเนี่ย5 อย่าง 6 อย่าง นะคะก็โอเคนะเราอยู่ต่างประเทศเรายังได้มี เครื่อง แนมไอใส่พวกหมูพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ1 2 3 4 5 6 6 อย่าง นะคะเราได้ใส่กันเนาะไปเราเริ่มทำน้ำกันเลยแล้วน้ำก๋วยจั๊บเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนะ เอาละค่ะเราก็ใส่นี่ไปเลยพอดีเนี่ยซาร่าได้ต้มไปยังไม่เปื่อยนะคะซาร่าก็จะใส่เลย นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะทำใส่ถุงด้วยนะนี่ต้องเคี่ยวให้เปื่อยนะ คะ แล้วเราก็จะปรุงเลยนะ ใส่อันนี้มันปรุงยากไอ้มันเคี่ยวยังไม่เปื่อยมันเปื่อยยากนะคะ แล้วก็เครื่องเทศเนี่ยซาร่ายังไม่ใส่นะเพราะว่าใส่แล้วเดี๋ยวเขาลอย นะแล้วก็ปรุงเกลือไปเลยค่ะ ซาร่าจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพราะว่านี่ใส่เกลือไปเลย แล้วก็ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำที่เนี่ยหวานมากเลยนะเพื่อนๆ หวานแบบเจี๊ยบเลย นี่ เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะเพราะแค่ซีอิ๊วดำก็โอ้โห หวานแบบพูดไม่ถูกละ น้ำก็เดือดแล้วนะคะพอดีเมื่อกี้ซาร่า หลีมันเนาะ ขออีกนิดนึง ของอย่างอื่นเรายังไม่ใส่นะเราขอเคี่ยวตรงนี้ก่อนนะคะ ดีใจได้เลือดมาโอ้โหแบบดีใจมากๆนะคะแล้วก็ผงชูรส อันนี้ก็ขอเคี่ยวก่อนนะ เดี๋ยวเคี่ยวได้ที่แล้วเราจะไอ้นี่กันเนาะ รับรองอร่อยนะคะ ไอ้นี่น่ะ ซาร่าตำเอาไว้อยู่ข้างในนี้พอดีมันเป็นไอซ์แช่ตู้เย็นเอาไว้มันออกมาแล้วมันความเย็นมันเป็นไอซ์นะคะ ใส่นะกระเทียมพริกไทยรากผักชีแล้วก็พริกหอมแล้วก็เครื่องเทศก็คือผงพะโล้ตำเอาไปคั่วก่อนนะคะแล้วก็ตำเลยนะตำให้ละเอียดนะคะและอันนี้คือจุดที่จะหอมที่สุดก๋วยจั๊บจะหอมมากเลยนะสูตรที่บ้านซาร่าขาย ก็จะใส่พริกหอมมาค่ะนะ เนาะเพราะว่ามันจะทำให้ก๋วยจั๊บเนี่ยนัวแล้วก็หอมหอมมากๆแล้วก็เราก็ผสมกับกระเทียมพริกไทยรากผักชีเพิ่มอีกหน่อยนึงแต่ตอนนี้ซาร่ายังไม่ใส่นะเพราะว่า ใส่ตอนนี้แล้วเดี๋ยว น้ำเดือดแล้วมันลอยอ่ะเพื่อนๆเนาะมันลอยเสร็จแล้วแล้วเราก็ นี่ น้ำประมาณนี้เนาะ แล้วก็ นี่เราปรุงนะเสร็จแล้วนะคะ ไอ้นี่ได้เนาะ ไปเลย เขาจะได้เปื่อยนะ แล้วก็ไข่ที่ทำใบเดียวเนี่ยซาร่ากินตอนนี้นะเดี๋ยวจะกินเลยนะคะทำเสร็จแล้วเราจะกินเลยเนาะ นั่นแหละนะคะ ก็เลยใส่แค่ไข่ใบเดียวแล้วก็เรากินคราวหน้า เราก็ได้มาอีกนะ เดี๋ยวใส่ไอ้นี่ไปเลยนะคะ น้ำมันหอย แล้วก็ ฝาเขียวนะคะพอดีใกล้หมดแล้วใส่ให้หมดเลย โอ้เมื่อกี้ทอดไอ้นี่นะ หมูสามชั้นเป็นหมูกรอบอ่ะโอ้ยกระเด็นหมดเลย นี่ใส่หมดเลย อุ้ยดีใจได้ ไอ้นี่นะปกติไปซื้อของร้านเอเชียซาร่าไม่ค่อยได้ เขาไม่ค่อยมีขายนะ เลือดหมูนะคะที่เนี่ย เดี๋ยวกลับไปเที่ยวเนี้ยซาร่าจะไปเรียนทำเลือดหมูนะ เพราะเราสั่งเลือดสดได้แต่เราทำทีไรก็ไม่ได้ผลสักทีเนาะ เดี๋ยวขอเคี่ยวก่อน นะคะ ได้ประมาณนี้นะจ๊ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราใส่ผงพะโล้ไปเลยนะซาร่าเปิด กลิ่นดมฟัน นะคะ นะเราขอใส่ผงพะโล้ไปหน่อยนะคะ เอาละค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มเปื่อยแล้วเนาะนี่เราจะใส่เครื่องเทศ นะคะป่วยกั๊กนะคะ กับอบเชยเนาะใส่เลย แน่ เราตั้งเคี่ยวเวลาเอาไว้ นี่ใส่เลยมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีแล้วก็ พริกหอมนะเครื่องเทศนะคะ หอมเลยนะ แล้วก็เทียมพริกไทยอีกนิดนึง กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะซาร่าชอบทำแล้วก็ตำเอาไว้ใส่ในตู้เย็นนะทำทีเดียวเยอะๆเลยนะคะ หอมหอม นี่ ได้ที่แล้วนะเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน ได้อร่อยเลย หอมแล้ว ใส่เลือดไปเลยนะคะ ใส่เลือดไปเลย เดี๋ยวนี้ซาร่าจะเก็บไว้ทำต้มจืดนะทำต้มจืดหน่อยนึงสัก2ถ้วย ไว้กินพรุ่งนี้เช้านะคะ นี่ หอมหอมค่ะหอมมาก เดี๋ยวเราจะจัดใส่จานกันนะว่าดูน่ากินแค่ไหนค่ะ เอาละค่ะเราก็จัดใส่จานกันนะ นี่เครื่องเราก็ครบแล้วนะคะเราหั่นไว้ก่อนเนาะ ดีเส้นก๋วยจั๊บนะคะเห็นไหมเอ่ย เนาะ เห็นไหมคะเส้นก๋วยจั๊บ นี่เป็นตัวตัวอย่างนี้เลยนะนี่ ก๋วยจั๊บอย่างนี้เป็นตัวตัวเลยนะคะ ใส่เครื่องไปเลย นี่อันนี้ก็กระเพาะ หมูนะ อันนี้เต้าหู้นะคะ อันนี้หนัง ไข่ แล้วก็อันนี้คือหมูกรอบ เครื่องแน่นเลย นี่ยังนะคะ ใส่ไปเลยไอ้นี่ กระเทียมเจียวนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกป่นไปเลยนะคะพริกป่น แล้วก็ พริกไทย มา อ้าวเราก็เติมน้ำขอใส่เลือดก่อนนะ อุ้ยเลือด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  ใครเห็นมั่ง โอ้โห นี่ ของเรา นี่ หอมหอม นี่ก๋วยจั๊บของเรานะคะ นี่เห็นก๋วยจั๊บไหมคะ นี่เราอยู่เยอรมันนะเครื่องแน่นๆเลยก๋วยจั๊บค่ะก๋วยจั๊บนะหอมหอม โอ้รับรองอร่อยนะ สุดๆเลยมีของครบเลยนะจ๊ะ มากินกัน นี่ก๋วยจั๊บของเรานะคะ ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ นี่เลือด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  เราอยู่เยอรมันนะ เราได้กินเหมือนเมืองไทยเลย อร่อยมาก หอม หมูกรอบ คันจมูกแล้วนะ นั้นซาร่าขอฝากคลิปนี้ด้วยนะ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บเยอรมันนะคะ อร่อย อร่อย หอมๆ นะ มันจะยุ่งยากเยอะแยะมากเลยเรื่องก๋วยจั๊บเนี่ย เนาะ เคยทำไปที่วัดนะ ที่วัดเขาติดใจ เขาบอกว่าอร่อยกว่าที่ร้านอาหารอีกนะ ที่ร้านอาหารที่เนี่ยนะ นั้นซาร่าเยอรมันชาแนลขอฝากทีนะ กดติดตามกดไลค์ให้ซาร่าด้วยนะ อย่าเพิ่งเบื่อไปไหนนะ นะคะ อยู่กันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย